สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรม Book Club กิจกรรมที่เราจะอ่านหนังสือไปพร้อมกัน ร่วมแชร์แนวคิดทัศนคติดีๆ เพื่อนำมาปรับใช้กับชีวิตเรานะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็ยังคงอยู่ในหนังสือเรื่อง วิธีชนะมิตรและจูงใจคน How to Win Friends and Influence People ดำเนินมาถึงตอนที่ หก วิธีปฏิบัติ เจ็ด ประการ เพื่อทำให้ชีวิตในครอบครัวของท่านมีความสุขยิ่งขึ้น บทที่ หนึ่ง วิธีขุดหลุมฝังศพการแต่งงานของท่านอย่างแน่นอนและรวดเร็วที่สุด ย้อนกลับไปเมื่อ เจ็ดสิบห้า ปีก่อน พระเจ้านโปเลียนที่ สาม แห่งประเทศฝรั่งเศส ได้เกิดความชอบต่อนางมารียูเยนีอิกเนส ออกัสติน เดอมองติโจ ซึ่งหญิงคนนี้เป็นคนที่งามที่สุดในโลก และสุดท้ายพระเจ้านโปเลียนก็ได้แต่งงานกับเธอ แม้จะมีเสียงจากที่ปรึกษาเตือนพระองค์ว่าเธอเป็นเพียงลูกสาวของเขาผู้หนึ่งซึ่งไม่ได้เป็นคนสำคัญอะไรเลย แต่พระองค์ก็หลงเสน่ห์ของเธอมาก และออกปากว่าพระองค์พอใจที่จะมอบความรักและความยำเกรงแก่หญิงคนนี้ การแต่งงานดำเนินไป ทั้งสองคนมีความสุขกันอยู่บนอำนาจวาสนา ชื่อเสียง ความสวยงาม ความเคารพนับถือ มีพร้อมทุกอย่าง แต่ไม่นานความรักที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบครั้งนี้ก็ต้องพังลง เพราะความเป็นคนจู้จี้ขี้เอาเรื่องของพระนางยูเยนี นางกระสับกระส่ายทุรนทุรายด้วยฤทธิ์ของความหึง หวาดระแวงจนทำให้บางครั้งเริ่มหัวเราะเยาะคำสั่งของนโปเลียน หล่อนปฏิเสธไม่ยอมไปพบพระองค์สองต่อสอง หล่อนพรวดพราดเข้าไปในห้องทำงานของนโปเลียนขณะพระองค์กำลังปฏิบัติราชการแผ่นดิน หล่อนขัดจังหวะเวลาพระองค์ปรึกษาราชการที่มีความสำคัญมากที่สุด หล่อนไม่ยอมให้พระองค์อยู่ห่างจากสายตา เพราะความหวาดระแวงว่าพระองค์จะไปหาผู้หญิงคนอื่น มีบ่อยครั้งที่นางร้องไห้เอาเรื่องของนโปเลียนไปปรึกษากับพี่สาว ลำพึงลำพันตีโพยตีพายแสดงความเครียดแค้น หล่อนเข้าไปในห้องหนังสือของนโปเลียนโดยพลการ แสดงกิริยาฉุนเฉียวเกรี้ยวกราด ด่านโปเลียน จากเหตุการณ์เหล่านี้ทำให้นโปเลียนผู้มีราชวังโอ่อ่าหรูหรา ไม่สามารถจะหาพื้นที่เงียบๆเพื่อสงบสติอารมณ์ได้แม้แต่ตารางวาเดียว นั่นทำให้นโปเลียนเริ่มที่จะเล็ดลอดแอบออกจากพระราชวังไปในตอนกลางคืน เขาปลอมตัวพาองครักษ์ที่ไว้ใจไปไม่กี่คน เพื่อที่จะแอบไปหาสาวสวยที่เป็นความสบายใจใหม่ของพระองค์ด้านนอก ที่นั่นทำให้เขารู้สึกมีเสรีภาพ รู้สึกปลอดโปร่ง และนี่ก็เป็นผลของการจู้จี้ขี้เอาเรื่องของนางเยยูนี ถึงแม้หล่อนจะเป็นพระราชินี ถึงแม้หล่อนจะมีอำนาจทั้งหมด ถึงแม้จะเป็นคนที่สวยที่สุดในโลก แต่ก็ไม่สามารถรักษาความรักได้ท่ามกลางไอพิษแห่งความจู้จี้ขี้เอาเรื่องแบบนี้ อีกหนึ่งเรื่องราวตัวอย่างเป็นของครอบครัวของเขาเรียวตอลสตอย ซึ่งเป็นนักนวนิยายที่โด่งดังในทุกยุคทุกสมัย เขาได้มีภรรยาเป็นเจ้าของทรัพย์สินเงินทองมากมาย มีหน้ามีตาในสังคม พวกเขามีลูกด้วยกันหลายคน ถ้ามองในความสัมพันธ์ครอบครัวเขาแล้วก็ต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เขาเพียบพร้อมและทุกอย่างสมบูรณ์แบบ แต่ความสัมพันธ์นี้ก็ต้องกลับพลิกผัน เมื่อคุณตอลสตอยอยากจะบริจาคที่ดินทั้งหมดของเขาและอยากอยู่อย่างคนยากจน แต่ปัญหาก็คือภรรยาของเขาชอบชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือย แต่เขาเกลียดสิ่งนี้ ภรรยาของเขาอยากมีหน้ามีตาและคำสรรเสริญเยินยอ แต่สิ่งเหล่านี้ไม่จีรังเลยและไม่สำคัญสำหรับคุณตอลสตอยเลย ความสัมพันธ์จึงเริ่มมีปัญหา ฝ่ายภรรยาดุด่าแผดเสียงใส่คุณตอลสตอยนับครั้งไม่ถ้วน เรื่องราวนี้ดำเนินไปเรื่อยๆ จนเขาเริ่มทนไม่ไหว ในวัยอายุ แปดสิบสอง ปี คุณตอลสตอยไม่สามารถอดทนได้อีกต่อไป เขาจึงตัดสินใจหนีออกจากบ้านไปสู่ภายนอกที่มีหิมะตกหนัก และปรากฏว่าเขาสิ้นชีวิตด้วยโรคปอดบวมที่สถานีรถไฟแห่งหนึ่ง คำสั่งเสียประโยคสุดท้ายก่อนจะสิ้นลมปราณของเขาก็คือ อย่าให้เมียของเขามาหาให้เขาเห็นหน้าอีกเลย จะเห็นได้ว่าความจู้จี้ขี้เอาเรื่องไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นเลย ทุกๆตัวอย่างที่เขียนอยู่ในบทนี้ต่างมีจุดจบที่ไม่สวยกันทั้งนั้น เมื่อดิฉันอ่านเรื่องนี้แล้วก็ทำให้รู้ว่าบางครั้งที่เราต้องการแค่จะระบายอารมณ์ของเราออกมา อาจจะเป็นการทำร้ายอีกฝ่ายหนึ่งอย่างยิ่งยวด ในบทก่อนๆของหนังสือเล่มนี้สอนเรามากมายเกี่ยวกับการปฏิบัติกับเพื่อนร่วมงาน ปฏิบัติอย่างไรให้เจ้านายรู้สึกชอบ เตือนคนที่ด้อยกว่าเราอย่างไรให้ไม่มีความบาดหมางกัน แต่ดิฉันรู้สึกว่าบทนี้มีความสำคัญมากที่สุด เพราะนั่นคือการรักษาความสัมพันธ์ในครอบครัว หากเราจะเป็นคนที่เป็นที่รักของคนนอกบ้านไปเสียหมด แต่กลับมาแล้วเรายังติดนิสัยการเป็นคนจู้จี้ขี้เอาเรื่องอยู่แบบนี้ ก็ไม่มีทางจะมีความสุขในชีวิตได้เลย และทำให้ดิฉันคิดขึ้นมาว่า หากทุกคนในเรื่องราวตัวอย่าง เลือกอีกแบบนึงล่ะ ถ้าเขาเลือกที่จะไม่จู้จี้ขี้เอาเรื่อง ผลลัพธ์ก็คงไม่เป็นอย่างนี้ อย่างพระนางเยยูนี ที่เธอต้องจู้จี้ขี้เอาเรื่องทำการกระทำต่างๆขึ้นมา ก็เพราะเหตุว่าเธอกลัวว่านโปเลียนจะไปมีคนอื่น แต่หากเธอเปลี่ยนการกระทำ ทำตัวเองให้เป็นผู้หญิงที่สวยและน่าอยู่ด้วย ก็คงไม่มีเรื่องการนอกใจออกมาแบบนี้ หากเธอเป็นผู้หญิงที่ไม่บ่น ไม่ว่า ไม่มีคำไม่ดีออกมาจากปากเธอ อาจจะทำให้นโปเลียนอยากอยู่กับเธอและไม่ออกไปหาหญิงสาวอื่น หรืออย่างเรื่องราวของภรรยาคุณตอลสตอย หากเธอตัดสินใจใหม่ ไม่แผดเสียง ไม่ว่า ไม่ทำบรรยากาศที่บ้านให้ไม่น่าอยู่ ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงจุดจบของคุณตอลสตอยได้ เขาอาจจะเป็นครอบครัวที่มีความสุข ได้อยู่กันจนแก่เฒ่า และจากโลกนี้ไปอย่างมีความสุขมากกว่านี้ก็ได้ ทำให้ดิฉันรู้เลยค่ะว่า เราควรจะรักษาคำพูดท่าทางของเราต่อคนใกล้ตัวของเรา เราจะไม่พูดสิ่งที่เราอยากพูดเท่านั้น แต่เราต้องห่วงด้วยว่าผลลัพธ์จากสิ่งที่เราพูดออกไป จะเป็นผลร้ายต่อเขาขนาดไหน และสุดท้ายนี้คุณเบสซี่แฮมเบอร์เกอร์ ผู้ใช้ชีวิตกว่า สิบเอ็ด ปีในศาลแผนกคดีในครอบครัวของนครนิวยอร์ก ได้กล่าวว่า เธอได้สัมภาษณ์ผู้หญิงที่ถูกสามีทิ้งกว่าพันราย ต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า สาเหตุที่ผู้ชายหนีออกจากบ้าน ก็เพราะภรรยาของเขาเป็นคนจู้จี้ขี้เอาเรื่อง ตามที่หนังสือพิมพ์บอสตันโพสต์กล่าวว่า ภรรยาส่วนมากได้ขุดหลุมฝังศพการแต่งงานของตัวเอง ด้วยการขุดหลุมนั้นทีละเล็กทีละน้อยอยู่ประจำ ดังนั้นถ้าท่านต้องการดำรงรักษาชีวิตทั้งบ้านให้มีความสุข กฎข้อที่หนึ่งมีดังนี้ อย่าเป็นคนจู้จี้ขี้เอาเรื่อง สำหรับวันนี้ดิฉันก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จากการแชร์ในหนังสือเล่มนี้ ไม่มากก็น้อย ต่อไปนี้เราจะไม่เป็นคนจู้จี้ขี้เอาเรื่อง เราจะรักษาบรรยากาศในบ้านให้ดี และเราจะเป็นมิตรกับคนนอกบ้านด้วย ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ